สวัสดีครับ สัญญา fashion นะครับ รีวิวสปันอก สี่สิบหก นะครับ ร้อยยี่สิบ บาทเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สามนะครับ โทรสั่งซื้อ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า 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 นะครับ เบอร์สี่นะครับ สปันเป็นผ้าที่ใส่สบายนะครับ ใส่แล้วไม่ร้อนนะครับ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ดโทรสั่งซื้อ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า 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 นะครับ เบอร์แปดครับ เบอร์เก้า เบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบสอง สิบสาม เบอร์สิบสี่สปันอก สี่สิบหก นะครับ เบอร์สิบห้า เบอร์สิบหก เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบแปด เบอร์สิบเก้า เบอร์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนี้มีเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เบอร์ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสาม เบอร์ยี่สิบสี่ และเบอร์ยี่สิบห้า เบอร์ยี่สิบหก เบอร์ยี่สิบเจ็ด ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ สวัสดีครับ